สวัสดีค่ะ พอดแคสต์นี้นะคะ มีหญิงเซนเซมาชวนทุกคน ฝึก พูด100คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับของใช้ห้องต่างๆในบ้าน แล้วก็คำศัพท์อื่นๆที่น่ารู้นะคะ ฟังแล้วพูดตามค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ วาชิคิ สไตล์ญี่ปุ่น แบบญี่ปุ่น วาฟุคุ เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่น อย่างเช่นชุดกิโมโน วาชิสึ ห้องสไตล์ญี่ปุ่น ห้องแบบญี่ปุ่น วาโช หนังสือสไตล์ญี่ปุ่น หนังสือญี่ปุ่น วาโชคุ อาหารญี่ปุ่น วากาชิ ขนมญี่ปุ่น นิฮงเรียวริ อาหารญี่ปุ่น โยชิกิ สไตล์ตะวันตก แบบตะวันตก โยฟุคุ เสื้อผ้าแบบตะวันตก โยชิสึ ห้องแบบตะวันตก โยโช หนังสือต่างประเทศ โยกาชิ ขนมต่างประเทศ โยโชคุ อาหารต่างชาติ โยชุ เหล้านอก โยกะ หนังนอก โยยาคุ การจอง โยยาคุสึรุ จอง ชินคงเรียวโก เที่ยวฮันนีมูน คาซุคุเรียวโก ทริปแฟมิลี่ ครอบครัว เทงามิ จดหมาย คิตเตะ สแตมป์ ฟูโต ซอง ฟุคุโระ ถุง ชินบุง หนังสือพิมพ์ มงได ปัญหา มงไดการุ มีปัญหา จูโช ที่อยู่ ไคโมโนโจสึ ซื้อของเป็น ซื้อของเก่ง เดมวะ โทรศัพท์ คำนี้ค่ะเป็นคำนามหมายถึงเครื่องโทรศัพท์นะคะ 電話するโทรศัพท์ อันนี้เป็นคำกริยาค่ะ 窓หน้าต่าง door ประตู เกตาบะโกะที่วางรองเท้า ทนะชั้น ชูโนบ็อกสึกล่องเก็บของ ชาชิน รูปภาพ คาเรนดา ปฏิทิน คาบิง แจกันดอกไม้ เก้งกัง ทางเข้าบ้าน เทเรบิ โทรทัศน์ リモコン รีโมท テレビのリモコン รีโมทของโทรทัศน์ リビングルーム ห้องนั่งเล่น 寝る部屋 ห้องนอน キッチン ห้องครัว シャワールーム ห้องอาบน้ำ トイレ ห้องน้ำ 扇風機 พัดลม แอร์คอน แอร์ マットレス ที่นอน ฟูกนอน ブランケット ผ้าห่ม บาสทาโอรุ ผ้าเช็ดตัว มัตโต พรมเช็ดเท้า มากุระ หมอน มากุระคาบา ปลอกหมอน โซฟา โซฟา ออตโตมัน ที่นั่งตัวเล็กใช้วางเท้า เป็นแบบโซฟาตัวเล็กค่ะ หรือเขาจะเป็นแบบเก้าอี้ไว้นั่งก็ได้ หรือวางเท้าก็ได้ แต่ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเขาจะเอาไว้วางเท้าค่ะ เทเลบิได ชั้นวางโทรทัศน์ โนโตพาโซคง โน้ตบุ๊ก โฟโต้เฟรม กรอบรูป เรโซโก ตู้เย็น เลโตโก ตู้แช่แข็ง เลโตชิสึ ห้องเย็น มานาอิตะ เขียง โฮโจ มีด ไนฟ์ มีด โฮโจ โทงิคิ ที่ฝนลับมีด ออกเสียงอีกครั้งนะคะ โฮโจ โทงิคิ フライパン กระทะ นาเบะ หม้อ ชาโมจิ ทัพพีตักข้าว โอทามะ ทัพพีตักซุป ชกคิ ภาชนะ ซาระ จาน เลงเกะ สปูน ช้อนกลาง สปูน ช้อน โฟกุ ส้อม ชวัง ถ้วยชามใส่ข้าวของญี่ปุ่น ฮาชิ ตะเกียบ อวาตาเตกิ ที่ตีไข่ จูซึมิกิซะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ฮันโดมิกิซะ เครื่องบดปั่นแบบใช้มือจับ โซกิน ผ้าคีริ้ว เบรันดา ระเบียงบ้าน คาเทน ผ้าม่าน คางามิ กระจก ชาชิโนะอารุบัมุ อัลบั้มรูป โชคุตาคุ โต๊ะทานข้าว โทริซาระ จานแบ่ง ไซบาชิ ตะเกียบกลาง ตะเกียบสำหรับตักแบ่ง วาริบาชิ ตะเกียบไม้แบบหักครึ่ง ใช้ครั้งเดียวทิ้ง นุยกุรุมิ ตุ๊กตายัดนุ่น นิงเกียว ตุ๊กตา ดาคิมาคุระ หมอนข้าง ชาวาแคป หมวกอาบน้ำ วาร์โดโรป ตู้เสื้อผ้า เซนตาคุบาสมิ ที่หนีบผ้า เซนตาคุฮังกะ ที่ตากผ้า เซนตาคุบาสเกตโต ตะกร้าผ้า เซนตาคุคาโกะ ตะกร้าผ้า ลันโดรี บาสเกตโต ตะกร้าผ้า เป็นอย่างไรบ้างคะ 100 คำง่ายๆในชีวิตประจำวันที่เราได้ ใช้อย่างแน่นอน เพราะมันคือคำศัพท์ที่พื้นฐานมากๆเลยนะคะ ยังไงควรฝึกและท่องจำนะคะ สำหรับคนที่อยากจะสื่อสารภาษาญี่ปุ่นให้ ดีกว่าเดิม แล้วก็ อยากรู้คำศัพท์มากขึ้น ยิ่งรู้เยอะแล้วเราก็จะได้มีบทสนทนาหลากหลายเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆที่กำลังเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ